ตอนนี้เราเดินจ็อกกิ้งนะคะ จะไป ตลาดใหญ่มากๆค่ะอุ้ยดู แล้วมันก็เดินเย็นๆ อันนี้เป็นส่วนกลางนะคะ นี่ ว่ายน้ำ swimming pool เดินออกกำลังกายจ็อกกิ้ง อยากกินหมูจุ่ม จะไปกินหมูจุ่ม นี่ก็ บ้านสวยเลย บ้านสีเขียวมีสวนด้วย บรรยากาศดีมากค่ะ เดินไม่ร้อน มากินหมูจุ่มกันค่ะคืนนี้ นี่ นี่ มี Mexican food ด้วย จุ่มกันค่ะ ที่ตลาดใหญ่มากๆนะคะ กินหมูจุ่มกันค่ะ สี ไปกินอยากกินหมูจุ่ม นี่
I need more. I need more meat. Oh, here. Yeah, yeah, yeah.
พ่อชอบมากเลย อร่อยมากเลยนะคะร้านนี้
Oh, keep going.
Daddy like นะคะ
A little more.
Daddy like this one so hot.
Thank you. Good enough.
อร่อยนะคะ อยู่ที่ตลาดใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆ market นะแซ่บนะ อืม
Well, that's how you eat with chopsticks. You snag the food. Oh, I smell the ginger or whatever that is.
อืม Almost have more ginger more Thai herb.
Well, they have a good, I think they have a good crowd tonight.
ตลาดใหญ่มากๆ market นะคะ จอมเทียนนะคะ